ทำไมต้องทำประกันล่ะครับ ก็เพราะมีอยู่ 4 เหตุผลไงครับ เหตุผลที่ 1 ก็คือการตายก่อนเวลาอันสมควรครับ ทิ้งภาระทิ้งหนี้สินไว้ให้กับคนข้างหลังเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องวางแผนเพื่อมีประกันไว้ครับ ต่อไปครับคืออายุยืนยาวเกินไป ก็จำเป็นที่จะต้องวางแผนการเกษียณนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ยุคของคนที่จะอายุสูงวัยนะครับ ที่ 3 ก็เป็นการเจ็บป่วยนะครับ เมื่อเจ็บป่วยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงก็ต้องทำแผนสำรองไว้ เหตุผลที่ 4 นะครับก็คือการเก็บออมครับ ส่วนมากแล้วนี่จะมีการวางแผนกันเกือบทุกครอบครัวนะครับ แต่ทำไง